นี้เดียมาอยู่กับแม่แม่แนน วันนี้แม่แนนจะมาทำน้ำกระชายกัน
ช่อง I like Channel
ยิ้มด้วยแล้ว นี่ สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้ว Like Channel วันนี้เดียมาอยู่กับแม่แม่แนน วันนี้แม่แนนจะมาทำน้ำกระชายกัน เด็กไม่ยอมมาออกกล้องอะเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 มาช่วยย่าทำหน่อยเร็ว เร็วมาช่วยย่าทำน้ำกระชายหน่อยเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  อ่าไอ้น้องโฟกัสก็จะมาช่วยทำด้วยน้ำกระชาย <laughs> ทำก่อนเร็ว หนูไม่ด้วย มาทำก่อนแหมไม่ถนัดสิ
อืม
อ่ะเอาอุปกรณ์อย่างแรกก่อนเลยต้องมีอะไรมั่งคะ
อย่างแรกเลยก็
ย่าแนนนี่
กระชาย
มีกระชายสด
กระชายสด
อ่า
แล้วก็ต้องเด็ดนะคะเด็ดก่อนนะ
ต้องเด็ดก่อนต้องเด็ดออกมาก่อน
เด็ดก็จะเป็นอย่างนี้
แบบนี้แล้วอันนี้คือเด็ดแล้วเรียบร้อยนี่ คือเด็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้คือล้างแล้วใช่ไหมแม่
ล้างแล้วให้น้ำมาให้น้ำมาใส่สะอาดเลย
อ่าล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะคะ นี่ล้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมตัวต่อไปคือ
ปั่นในเครื่องปั่น
ปั่น เอาลงเข้าเครื่องปั่น ของของเราจะเป็นเครื่องปั่นแบบนี้นี่เป็นเครื่องปั่นแบบนี้ เดี๋ยวจะใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ปั่นให้มันละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ไม่ต้องปอกเปลือกนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกเปลือกล้างแล้วใส่เลย
โอเคใส่เลยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยว
ครึ่งโลนะ
ใส่อันนี้ครึ่งโลกระชายครึ่งโลนะคะ นี่ให้แม่ใส่เข้าไป นี่ อ่าระวังมือด้วย ใส่ให้หมดเลย ฝา อ่าละ
กดแน่นๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดจะบาดมือนะ
อ่าต้องกดให้แน่น อ่า ปั่นเลย ต้องค่อยๆปั่น อืม
เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
เสร็จแล้วโอ้ไวมากเลยไม่ยากเลยจริงๆไม่ยากมาก แต่ก็ไม่ง่ายมาก
มันลำบากตอนล้างแค่นั้นแหละ
<laughs> ลำบากตอนล้างอ่ะ
อืมยังไม่หมดเลย
นี่ก็คือปั่นมันจะได้แบบนี้ นี่นะคะ ว้าว โอเค ขวดน้ำหนึ่งลิตร
สีขาวอ่ะ
ต้องไปหยิบก่อน ถอยหลังก่อน ตึ๊ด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  อ้าวกันมาหยิบให้หน่อยเร็ว หยิบส่วนสีขาว อ่า เอาไปให้ย่าหน่อยเร็ว อ่า โอเค อุ้ย วันนี้ขี้เขินจังเว้ย <laughs> อ้าว ย่าทำเลย ใส่น้ำเข้าไป ใส่ทั้งหมดนี่แหละแม่
หมดเลย
อ๋อ หมดขวดหนึ่งเลยเนาะ
ไปแค่นี้
ไม่ล้นใช่ไหม
อืม
อ่า
ก็เติมทีหลัง
ค่อยเติมทีหลัง แล้วทำไงต่อแม่
แค่นั้น
ก็ใส่ช้อนคน จึ๊บ ช้อนคน
เครื่องกรอง
อ่า ต้องเอาเครื่องกรองก่อน น้ำกระชายที่ได้มา ล้างให้สะอาด ต้องล้างให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปใส่น้ำกรอง
ถ้ามีผ้าขาวบางยิ่งดีนะ
ใครมีข้าวผ้าขาวบางจะดีมากเลยนะคะ อ่า
ละเอียดไม่ได้
อืม ถ้าทำให้ละเอียดกว่านี้จะดีมาก อันนี้ก็เป็นตัวกรองนั่นเอง ใส่น้ำเข้าไปให้ ให้หมดขวดหนึ่งลิตร แล้วก็กรองเข้าไป อืม โอเค
เททิ้ง
แล้วก็เททิ้งไปเลย นี่น้ำกระชายของเรา นี่ก็เตรียมน้ำผึ้ง แล้วก็เตรียมมะนาว
มะนาวสิบลูก
มะนาวสิบลูก ที่จะใส่กระชายลงไปใส่ในน้ำกระชายต้องล้างมะนาวก่อน
ต้องล้างก่อนมะนาว
สิบลูก โอเค ก็จะผสมกันแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบหวานชอบเปรี้ยวยังไงก็เพิ่มเติมกันได้เลย แล้วแต่ชอบเลย แต่ที่บ้านทำมะนาวสิบลูก แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ประมาณเท่าไหร่แม่
น้ำผึ้งเจ็ดช้อน
น้ำผึ้งเจ็ดช้อน ถ้าชอบหวานก็เพิ่ม เพิ่มเอา แล้วแต่สะดวก นะคะ อ่า เดี๋ยวรอแม่ไปล้างมะนาว แม่ล้างมะนาวอยู่จ้า นี่แม่ก็เตรียมมะนาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมหั่นก่อน วันนี้ให้แม่แนนเป็นคนทำ เพราะปกติแม่แนนก็ทำ <laughs> ใช่ไหมจะแสบ <laughs>
ใส่ก็ได้นะ
นี่ อ่าแม่บอกให้ใส่เพิ่มอีกได้แล้วแต่ชอบ ความเปรี้ยวความหวานแล้วแต่
ข้นกว่านี้ก็ได้
ข้นกว่านี้ก็ได้กระชายจะหนักกว่านี้ก็ แล้วแต่ว่าชอบกินขมหรือเปล่าแต่
แต่แต่กระชายต้องครึ่งโลนะ
แต่ต้องครึ่งโลอ่า ก็คือถ้าให้มันขมอ่ะก็ไม่ต้องใส่มะนาวกับน้ำผึ้งเยอะ ถ้าชอบขมนะแต่เดี๋ยวไม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวชอบกินเปรี้ยว
ปลาชอบขม
เปรี้ยวป้าชอบกินขม เดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเปรี้ยวกับหวานผสมกันมันจะนัวๆหน่อย อ่ากับน้องแอนนะกินด้วยกัน
ค่ะ มะนาว
อันนี้บีบมะนาวเดี๋ยวบีบมะนาวก่อน เห็นไหมเดียมีส่วนร่วมแล้วในการบีบมะนาว ให้น้องโฟกัสถือ อืม อุ้ยอุ้ยลูก ลูกลูกลูกไปทั้งปากเลย
ไม่ร่วง
ตายแล้ว
เดี๋ยวมีเม็ดมะนาวลงไป
ห้ามทำมะนาวร่วงนะคะ
เรื่องอย่างนี้มันจะลงไปนะ
ว่าเดี๋ยวบอกตัวเองก่อน
บอกตัวเองก่อน ห้ามทำมะนาวร่วงเปลี่ยนมือ ให้โฟกัสทำมั่ง
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่า เยี่ยมมากสุดยอด นักคั้นมะนาวในตำนาน <laughs> เสร็จแล้วทำอะไรต่อแม่
มะนาวใส่ช้อนหาที่เจ็ดช้อน
ตักน้ำผึ้งเทน้ำผึ้งใส่ช้อนไม่ได้ตัก เทเทน้ำผึ้งใส่ช้อนเจ็ดช้อน
แล้วเอาไปใส่ยังไง
แล้วก็ใส่ในนี้ค่ะ ใส่ในน้ำกระชาย เจ็ดช้อน อ่าห้ามล้นนะเอ็ดเย่
คนเลยคน
แล้วก็คน อืมแม่ สุดยอดมีลูกมือที่ดี นักคนในตำนาน
ทำไมทำไมมีหลายตำนานจังเลยอ่ะ
ค่อยๆคนลูกเดี๋ยวมันล้นเดี๋ยวมันหก คนดีๆเสร็จแล้วก็เทอุ้ยเดี๋ยวกลัวหกให้ย่าเทให้
วางแล้ว
ให้ย่าเทให้ เดี๋ยวจังเลย เอาละ นี่เราก็จะได้น้ำกระชายแล้วก็กรอกใส่ขวดไว้เลย แล้วก็ไว้แช่ตู้เย็นแล้วก็เก็บไว้กินอืม ค่ะ เอาละ
ตู้เย็น
เอาละค่ะก็เสร็จแล้วกับน้ำกระชายของแม่แนนเรียบร้อยในการทำก็ไม่ยากง่ายๆสั้นๆนิดเดียวแป๊บเดียวจริงๆก็เรียบร้อยแล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลย สรรพคุณของกระชายเดี๋ยวเดียจะเขียนไว้ด้วยว่ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ยังไงก็ไปดูนะคะ เพื่อนๆลองทำกันได้ เอาไว้กิน มีประโยชน์มากๆต่อสุขภาพของเรา กินทุกวันตอนเช้า ต่อแก้ว
หนึ่งหนึ่งแก้ว
อ่า เป็นแก้วเล็กๆขนาดนี้ แช่ตู้เย็นแล้วก็กินน้ำกระชายเสร็จก็ใส่กินน้ำอีกแก้วหนึ่งแกะน้ำเป็นแก้วใหญ่นะ น้ำเปล่าเราอะกินน้ำธรรมดา กินแก้วใหญ่ๆแก้วหนึ่งเลย กินเข้าไปก็ จะได้ขับถ่ายคล่องด้วย
ค่ะ
นี่เดี๋ยวก็ตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้า เราต้องกินน้ำก่อน หนึ่งแก้ว นี่ กินน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกินน้ำกระชายกันตอนเช้านะคะ นี่น้ำกระชาย เขย่าก่อนนะ ออกจากตู้เย็นเราต้องเขย่าก่อนเพราะมันเป็นตะกอนของ พอเราเขย่าเสร็จแล้วเราก็เทใส่แก้วเล็กเลย นี่ แก้วนี้ เทเข้าไปก่อน อ่า ก็เทเข้าไปเลยเต็มแก้ว ให้ดูไม่ได้ เดี๋ยว นี่ เราก็จะกินกันเลยนะคะ รสชาติก็จะ เปรี้ยวๆ อมหวานน้ำผึ้งนิดๆ เพราะว่า เดี๋ยวจะใส่มะนาว เยอะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งเข้าไปนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของคนแต่ละคนนะว่าจะชอบรสชาติแบบไหน และอย่าลืมกินน้ำเปล่าตามด้วย เก็บก่อน กินน้ำเปล่าตามแก้วหนึ่ง กินแบบนี้ทุกวันนะ กินทุกเช้า ห้ามลืมเขย่าเด็ดขาด อ่า คลิปนี้มีสาระนะ <laughs> เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นก่อนนะแม่แช่ตู้เย็นก่อนอ่ะ แก้วน่ารักมากอ่ะ ชอบอ่ะ
เอาไปด้วยดิลูก
มีแก้วหนึ่งแล้วไง
แก้วหนู
แม่แก้วหนูมีเยอะเลย <laughs> ขโมยแก้วโฟกัสเดี๋ยวน่ารัก
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง I Like Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งด้วยนะคะ
กระดิ่งดิ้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 งด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
เย้
ดีค่ะ
<laughs>